น้ำโหเหงื่อดีจริง
อืม ดีมากเลยครับ
ๆอ่าดูแลเต็มที่เหมือนนักมวยอ่ะ เข้ามุมปุ๊บต้องต้องให้น้ำให้น้ำหน่อย
<laughs> เห็นไหมมันอัดฉีดอัดฉีด
โอ้โหห้าด้าม
ใช่เพราะว่า
อาวุธเยอะ
มัน ต้อง
อ่า ต้องเจอดาบสอง เป็นไงเป็นไง ร้ายร้ายร้าย เออ ว้าย ได้ ได้ได้ ว้า กองเชียร์เยอะ ผมจัด ผมจัด ถ่ายไว้แล้วนะตีดีๆนะถ่ายไว้แล้วนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เข้าตามมันเข้าได้ครับโอเคแล้ว
ยังไม่เข้ากันเพิ่งตีด้วยกันครั้งแรก ถ่ายวิดีโอไว้นะตีดีนะทำท่าสวยๆหน่อยนะ ลืมลืมวิ่งเข้าหน้าลืม ลืมเลยว่าตัวหลังเป็นยังไง ปล่อยเคว้งในตัวหลังเคว้งเลย คมมาก คมอีกแล้ว อ้าว เฮ้ยหลอก เป็นไงพี่
ชนะสิ เก่งมากมึง ต้านไปได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วแหละ เก่งมากเก่งมาก
เยี่ยม เยี่ยม
ต้านไปได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วแหละ
ตีตีคาเส้นไม่ได้เอาร้อย
โอเค เหมือนกัน เหมือนกันแทบจะไม่ได้ตีเลย
ใช้พลังงานเยอะนะเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยหนักนะเกมหนักนะ
หนักหนักหนักก็ซ้อมให้เพื่อนไง เขาจะลงแข่งพี่นัทแต่สองคนเนี้ย
จริงดิ
แต่เมื่อกี้ซ้อมให้นะก็เลยแบบ
มือมือ เอ็น เอส ป่ะเนี่ย
ก็เลยจัดให้หน่อยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ตีขนาดนี้
มือเอ มันก็เลยจัดให้หน่อย
โอ้โห
บีพี
มือขนาดนี้
ผม beginning อันนี้เขาเอส
ไม่ไม่ตีคู่กันไม่ใช่ครับ
ใช่
ตีลงลงอะไรอ่ะเป็น
เขาเวทลงมือเอ็นครับ
เอ็นเอ็นใช่ไหมโอ้
เขาเวทเขาเวทให้
เฮ้ยถือว่าสุดยอดสุดยอดเฮ้ยมีมีติดถ้วยอ่ะมีติดถ้วย
อ๋อ มือหนักพี่ Sao_Ole มือหนัก
มือหน้า
แต่คนหนักๆนั้นในรายชื่อ
เฮ้ย เออแต่กวนพิทันแม่งหมกเยอะคือแบบเอ็นนี่แม่ง
อันนี้คือ
โคตรเก่งอ่ะ
ตีใกล้บ้านก็เลยอยากลงแข่งเลยให้เขาคุม จริงๆอะไม่ไม่แรงไม่ถึงหรอก
แต่ตีตีเอา ตอนผมไปตีอ่ะ ผมหมดแรงตั้งแต่บ่ายแล้ว
ใช่
ตีแค่เกมสองเกมมันรอนานแล้ว
เออมัน
ผมแบบ
แล้วแรงผมแรงผมมีไม่ถึงไม่มีไม่เยอะหรอกหมดหมดง่าย
ไม่ไหวอ่ะ เนี่ยตอนนั้นไปตีโอ้ไม่ไหวอ่ะแข่งไม่ไหวจริงมันรอนานแล้วมันเหนื่อย เหนื่อยรอครับ
ใช่ใช่มันร้อนแล้วมันอบ
อืม
เออแต่ไปแข่งรายการกับพี่อาร์ตที่บางใหญ่อะ run run แมตช์เร็วมากเลย
เออถ้าอย่างนั้นอ่ะดี
เออคือเที่ยงจบเลย เที่ยงคือ
รู้ผลในไอ้รอบรอบแบ่งกลุ่มอ่ะรู้รู้ผลบ่าย
รู้ ใช่รู้ผลเที่ยงอ่าบ่ายก็กินข้าวมาแล้วก็น็อกเลยเออหูดีดีมากเลยผมผมก็เพิ่งเห็นเนี่ย
บ่าย เออ
run run มือเร็วมากเลย
ถ้าจัดอย่างนั้นอ่ะโอเคนะขอบมันเยอะหรือเปล่าครับ
น่าจะสิบหกคอร์ดอะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นมันได้อะ
ก็คือหมายความว่าเขาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เออ
ล็อตหนึ่งลงล็อตสองออกล็อตหนึ่งลงเนี่ยมันผัดกันอย่างเงี้ย
เออ เออ
คอร์ด
งั้นก็เออตีหนึ่งเกมพักหนึ่งเกมเหมือนที่เราตีกวน
ใช่ใช่ครับ
โอ้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้
ใช่ใช่ครับ
อย่างเงี้ยไหวแต่ถ้าเกิดว่าตีเป็นชั่วโมงรอเงี้ยโอ้โห
แล้วเราไม่เคยตีสามเกมวันนั้นไปเจอเกมสามหมด
ส่วนใหญ่เราตีแค่สองเกม
ใช่เราตีสองเกมเราไม่เคยตีสามแล้วพอตีสามเกมปุ๊บหมด
แรงเราจะอยู่แค่สองเกม